ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเงินเดือนครั้งที่สอง นางสาวอาชิรยา เฟื่องวุฒิ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลบางกรวย วัดศรีประวัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวอชิรยา เฟื่องวุฒิ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลบางกรวย วัดศรีประวัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต การศึกษาปฐมวัย สถาบันราชภัฏสวนดุสิต ด้านการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนในระดับชั้นอนุบาล สองทับสอง โดยยึด หก กิจกรรมหลักในการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง ครูประจำชั้นอนุบาล สองทับสอง สอง กรรมการโครงการอาหารกลางวัน สาม รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สี่ รับผิดชอบโครงการพัฒนาวิชาการปฐมวัย ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำแผนการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ที่สอดคล้องต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยจัดทำเป็นคลิปวิดีโอการสอนตามตัวอย่างดังนี้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเกตค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย วันนี้ครูเกตพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยกิจกรรมเรื่องสนุกกับตัวเลขค่ะ และกิจกรรมของวันนี้ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ครูเกตเตรียมอุปกรณ์อะไรมา ไหนเด็กๆตอบสิคะว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือ อะไรนะแทมเบอรีนนั่นเองนะคะ วันนี้ครูเกดก็เอามาใช้ตีแทนกลองได้ด้วยอ่าและครูเกดก็มีไม้ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ อ่าเอาไว้เคาะจังหวะนั่นเองค่ะ เด็กๆจำจังหวะของเราได้ไหมเอ่ย วันนี้เรามาทำข้อตกลงกันก่อน เวลาครูเกดเคาะแบบนี้ ให้เด็กๆหาพื้นที่ในบ้านนะคะ แล้วเดินเป็นจังหวะช้าๆตามเสียงที่ครูเกดเคาะค่ะอ่าเด็กๆหาพื้นที่ได้เลยค่ะ ฟังเสียงเคาะดีๆนะคะ เด็กๆเดินไปให้รอบๆบ้านเลยค่ะ ในบริเวณที่กำหนดนะคะ อ่าเดินช้าๆตามจังหวะเสียงเลยค่ะ อ่าเมื่อครูเกดเคาะแบบนี้ ให้เด็กๆหยุดค่ะ อ่าและเมื่อครูเกดเคาะเร็วขึ้นแบบนี้ ให้เด็กๆเดินเร็วค่ะ ให้เด็กๆระมัดระวัง
ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินได้สร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการคิด ทักษะชีวิต ให้การเสริมแรงทางบวก ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เยี่ยมบ้านนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ และจัดทำวารสารออนไลน์ ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อประชาสัมพันธ์ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินได้หมั่นพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในรูปแบบออนไลน์จากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีความยึดมั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ถือเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติตน มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย และระเบียบของทางราชการ และหน่วยงานทางการศึกษา และไม่เคยกระทำผิดทางวินัย ผู้ขอรับการประเมินมีความอดทนอดกลั้นต่อความเหนื่อยยากขณะปฏิบัติราชการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่นำเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตัว มีความรักสามัคคีในองค์กร มีความละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ ผู้ขอรับการประเมินได้ปฏิบัติตนต่อทุกคนด้วยความเสมอภาค ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ มีพฤติกรรมเชิงบวกในการให้บริการกับกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ และยินดีบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ มีความมุ่งมั่นในการให้ความรู้และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนโดยไม่เลือกปฏิบัติ ผู้ขอรับการประเมินมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู และดำเนินการต่อใบอนุญาตตามระยะเวลาที่กำหนดทุกครั้ง ได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธา มีความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานขององค์กร ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานตามความเหมาะสมด้วยความเต็มใจ เห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงาน และแสดงออกด้วยความจริงใจ ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ